ข้างนอกฝนตกตกหนักมากค่ะ ตกหนักแบบ กระหน่ำเลยตอนที่แม่อ้อมอุ้มเจ้าพวกนี้เข้าบ้านมา พอปื๊ดอยู่ใต้นู้นให้อ้อมมุดไปไม่ได้ เล่นกันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ที่หมอเขาบอกว่าเป็นเชื้อราแล้วติดคนเนี่ยแม่อ้อมก็ยังสงสัยจะติดพวกพี่ๆไหมเนี่ยเล่นกันมันจะเล่นยังไงแล้วอะ แล้วทีนี้ยาเนี่ยก็กินอยู่นะคะแต่ว่าแม่อ้อมอะ สองสามวันมาเนี่ยยังเมื่อวานไม่ได้พ่นวันนี้ก็ไม่ได้พ่นนะคะแต่ว่าวันก่อนนะพ่น พ่นยาที่เล็บเท้านะคะ แล้วก็พอดีแม่เอ๋ให้น้ำยาบอกแม่อ้อมว่าเอาน้ำยาตัวเนี้ย เช็ดเล็บก่อนนะคะแล้วก็เช็ดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนี่แม่อ้อมยังไม่ได้ทำ พรุ่งนี้คงได้ทำละค่ะเพราะว่าพอดี วันนี้แม่อ้อมล้างกรงเหนื่อยมาก เมื่อคืนนอนดึกอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วตอนเช้าแม่อ้อมก็ตื่นสายแล้วนี่ฝนตกหนัก อืมแม่อ้อมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อย่าขึ้นตรงนู้นนะเดี๋ยว ไม่ลุกก็ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ลุงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไอ้ลุงนี่ตัวแสบเลยจอมซน พี่หมอกคาบผีเสื้อซะงั้นให้มันหยุดมันบินอยู่ไม่ให้มันบินค่ะ มันบินอยู่ไม่ให้มันบินซะงั้นอ่ะ อ่ะไม่ให้มันบินซะงั้น ตัวใหญ่สามตัวแล้วตัวใหญ่มาก พี่เมฆพี่หมอแล้วก็ปึ๊ดตอนเนี้ย ตอนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเมฆเนี่ยทำน้ำหนักเทียบรุ่นปึ๊ดแล้วนะคะ กินทั้งวันเนี่ยกินเก่งมากแล้วขนนุ่มสวยมาก น้องฟ้า ฟ้าจ๋า น้องฟ้านี่ก็เป็นแมวน่ารักมาก หน้าตามอมแมมเลยลูก <laughs> แม่ไม่ค่อยจะมีเวลาดูแลลูกเลยไม่ดีเลยนะเนี่ย เวลาน้อยมากเลยแม่อ้อมอ่ะ ไอ้ลุงไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ไอ้ลุงมันยังปากเหม็นอยู่นะคะ ไอ้ปื๊ดก็ปากเหม็นนะอืม แต่น้องฟ้าไม่มีกลิ่นปากเออไม่รู้เราไม่รู้ว่าปื๊ดมันก็กินปกตินะแต่แม่อ้อมก็ต้องคอยดูเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่า พอเราได้กลิ่นปากเนี้ยทำให้เราแบบ เรารู้สึกว่าเราผวาอะค่ะว่าโอ้ยมันจะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยต้องคอยดูอีกนะ ตะวันไปนู่นแล้วแต่แม่อ้อมลุกไปดูตะวันหน่อย ตัวแสบอยู่นี่นึกว่าอยู่ไหน อ้วนขึ้นมาหน่อยนึง แม่อ้อมไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เลยนะคะ เพราะว่า วันวันหนึ่งเวลามันแทบจะไม่มีเลยอะขนาดมีอยู่แค่นี้ตบตบพี่ตบพี่หมอกตบพี่หมอกตะวันตบพี่หมอก ขนาดมีแค่นี้นะคะ เวลาวันวันหนึ่งแทบไม่มีเลยอะ อุ้ยแล้วข้างนอกยุงชุมมาก แม่อ้อมจะบอก เมื่อกี้นี้แม่อ้อมไปดูแลน้ำตาลนะคะ คือเขาฝากน้ำตาลแม่อ้อมไว้สองวัน เขาฝากน้ำตาลแม่อ้อมไว้สองวันแล้วทีเนี้ย โอ้โห แม่อ้อมไปหกโมงกว่า คือวันนี้รีบให้ รีบให้อาหารนภากับ นางตัวแสบนางดำแม่เจ้าพี่สาวเจ้าปึ๊ด ทีเนี้ยเนี่ย แม่อ้อมก็รีบแล้วนะคะหกโมงประมาณหกโมงหกหกโมงเท่าไหร่หกโมงยี่สิบมั้ง โอ้โหไปถึงเนี่ยแบบแม่อ้อมมันมืดมากไงคะแล้วเขาก็มีมีมียุงกัดกัดกัดเจ็บมากเลยอะ มีไฟอยู่ดวงหนึ่งแต่ตรงน้ำตาลนั้นไม่มีไฟอะเราเห็นแล้วเราก็สงสารสงสาร ตรงน้ำตาลมันไม่มีไฟเลยนะคะแล้วยุงจะกัดมันขนาดไหนคิดดูแล้วกันแล้วทีนี้อาหารมันก็มีอยู่เต็มแม่อ้อมก็ไม่ได้เปลี่ยนอาหารให้แต่ว่าแค่ไปตักทรายกับเปลี่ยนน้ำ แล้วน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ในขวดเราเห็นแล้วเราก็ภูมิใจ สงสารมันมากเลยอะ ดูไอ้พวกนี้สิ อยู่เนี่ยแม่นะลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยอะ <laughs> มันหนักคอลามันหนักโดนัทมัน <laughs> มันหนักโดนัทมัน ไข่แห้งแล้วแห้งแล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานเลือดซึมนะคะเมื่อวานเลือดซึม ก็ทายา ไม่ได้ทาแม่อ้อมใช้น้ำเกลือ เมื่อวานมาใช้น้ำเกลือเฉยแต่เมื่อเช้านี้ก็ทาเบตาดีนไปนิดนึง อ้วกทุกวัน มันกินเหมือนมันตะกะมาจากไหนมันอดอยากมาจากไหนมันกินโอ้โห เสร็จแล้วมันก็อ้วก อืม ใครเป็นเหมือนคนสวยแม่เนี่ยคนสวยแม่เนี่ยสวยมากเลยนิสัยก็ดีดีไม่มีใครเกิน นิสัยดีมากเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนิสัยดีแต่แม่ดูสิลูก แม่ก็กลัวน้องฟ้าติดมันเหมือนกันนะเนี่ยลูก แม่ก็กลัวติดนะลูกแม่ก็กลัวมันติดนะเนี่ย แต่มันเป็นจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแม่เอ๋บอกแม่อ้อมว่า บางทีก็ไม่ใช่แพ้อาหารบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่า ยังก็ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้กับมันนะเอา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  เอาเอา ไปไหนกันหมดละ ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ เหลือน้องฟ้าเนี่ยไม่ค่อยไปไหนหรอกอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละค่ะ